แคบหมูกรอบๆคือเก่าแล้วครับ อืม แตงกวาหั่นแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ พบกับพี่คมพาชิมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาพี่น้อง วันนี้พี่คมได้เมนูนี่ครับ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะครับพี่น้องเนาะ นึกอยากอีกแล้วพี่น้อง มาครับเดี๋ยวมากินด้วยกันครับ ผักกับก็มีแตงครับผักชะอมนะครับพี่น้องครับ แคบหมูนะครับพี่น้อง ไม่มีอะไรนะมากนะครับวันนี้เนาะ ขนมจีนซาวครับพี่น้องโอ้เส้นเหนียวนุ่มครับ ชิมนี่พี่น้อง อืมแซ่บ กินตอนไหนก็แซ่บตอนนั้นพี่น้อง อืม แซ่บหลาย มาเลยครับมากินด้วยกันพี่น้องแซ่บครับ อืม แคบหมูกรอบๆคือเก่าแล้วครับ อืม แตงกวาหั่นแล้วพี่น้อง เต็มจานเลยพี่น้อง อืม ครับ เอาท่าพี่น้อง อากาศเป็นครึ้มๆพี่น้องมันฝนจะตกนะครับเนาะอันนี้ตะกรุงเทพนะพี่น้อง จะอม อืม ชะอมมันๆเลยพี่น้อง